ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แม้ยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่เข้าใจทักษะเทพมังกรเก้าบรรจบอย่างถ่องแท้แต่หลงเสวียอีกล่าวอยู่เสมอว่าทักษะเทพมังกรเก้าคือทักษะเทพของตระกูลมังกรจักรพรรดิมีเพียงมังกรผู้ถือครองสายเลือดมังกรจักรพรรดิเท่านั้นที่จะเหมาะสมได้บ่มเพาะ จิตวิญญาณเพลิงที่เกิดจากการผสานระหว่างจิตวิญญาณเพลิงพิภพและจิตวิญญาณเพลิงตะวันสวรรค์ของเจ้าแข็งแกร่งงอมากอาจเพราะด้วยเจ้ามีจิตวิญญาณเพลิงที่แข็งแกร่งแบบนี้เป็นหลักฐานเมื่อรวมกับทักษะเทพมังกรเก้าบรรจบจึงถือกำเนิดเป็นจิตวิญญาณเทพมังกรเพลิง ขณะกล่าวจู่ๆหลงเสวียอีก็ปรากฏตัวหน้าเบื้องหน้าเฉินเซี่ยงนางอยู่ในชุดสีขาวบริสุทธิ์พร้อมหน้าอกขนาดใหญ่เกินกว่าคำว่าสาวน้อยเฉินเซี่ยงลูบจมูกพลางกล่าวมังกรน้อย เจ้าโตขนาดนี้ได้ยังไงกันแต่คงต้องขอบคุณเม็ดยาของข้าละนะ หลงเสวียอีแค่นเสียงก็เพราะข้ากินเม็ดยาพวกนั้นถึงได้มีสิ่งที่น่าดึงดูดอยู่ใต้เสื้อผ้านี้ไม่ใช่เหรอ เฉินเซี่ยงขดปากพลางกล่าวข้าแค่กลัวว่ามันจะหนักเกินไปจนเจ้าเอาไม่อยู่แต่ถ้าเจ้าต้องการข้าสามารถใช้มือของข้าช่วยประคองได้นะ นางแค่นเสียงเบาๆก่อนจะยื่นมืออันขาวนวลราวกับหยกที่แผ่แสงสีขาวจางวางทาบลงบนหน้าผากของเฉินเซี่ยงแล้วหลับตา ยามนี้เฉินเซี่ยงนั่งอยู่บนพื้นส่วนหลงเสวียอียืนอยู่เบื้องหน้ากระต่ายขาวคู่โตของนางปรากฏอยู่ต่อหน้าเฉินเซี่ยงเขาจับจ้องหน้าอกของนางด้วยหื่นความกระหายแม้เขาปรารถนาจะสัมผัสแต่เขาก็ไม่ได้ยื่นมือออกไป เจ้าเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า ไม่เห็นแล้วเจ้าจ้องพอหรือยัง คำกล่าวของนางทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกอายแม้นางจะดูเหมือนสาวน้อย แต่ในสายตาของเฉินเซี่ยงแล้ว นางยังคงเป็นมังกรน้อยแสนซนคนเดิม ข้างใต้ชุดของเจ้าไม่เห็นมีอะไรน่าดึงดูดเลยเฉินเซี่ยงขดปากพลางกล่าว นางถอนมือกลับก่อนกล่าวถามด้วยความสงสัยข้าสัมผัสถึงจิตวิญญาณเทพมังกรเพลิงของเจ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เจ้าจะสัมผัสถึงมันไม่ได้เหมือนกัน จิตวิญญาณนักสู้ที่ผสานเข้ากับร่างกายของเฉินเซี่ยงนั้นเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ภายในร่างกายของเขายังมีจิตวิญญาณสายฟ้าและจิตวิญญาณเพลิงที่ทรงพลังมันทำให้เขาเดาว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้จึงทำให้ร่างกายของเขาซับซ้อน จิตวิญญาณนักสู้ของเจ้าทั้งเล็กจ้อยและบอบบางดูเหมือนมันจะหวาดกลัวจิตวิญญาณเพลิงและสิ่งอื่นๆที่อยู่ภายในร่างกายของเจ้าจนไม่กล้าโผล่หัวออกมาเพราะฉะนั้นเจ้าลองซ่อนรัศมีของจิตวิญญาณเพลิงไว้บางทีมันอาจจะโผล่ออกมาก็ได้หลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนหลับตาลงแล้วเข้าสู่สมาธิอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ตัวเขาราวกับดำดิ่งลงไปในมิติสีขาวที่มีตัวเขาลอยอยู่กลางอากาศที่แห่งนั้นคือทะเลแห่งสติของเขาเขากระตุ้นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สัมผัสถึงทุกตารางนิ้วของร่างกายเพื่อตามหาจิตวิญญาณนักสู้ ไม่ทราบว่าผ่านไปนานขนาดไหนจู่ๆเฉินเซี่ยงกลับได้ยินเสียงร้องที่แผ่วเบาเขารีบมุ่งหน้าไปยังต้นเสียงเพราะเสียงนั่นเป็นเสียงร้องของมังกรเมื่อไปถึงบริเวณนั้นเขาเร่งใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อติดต่อกับจิตวิญญาณเทพมังกรเพลิงทันที ไม่นานนักเฉินเซี่ยงก็สามารถติดต่อกับมันได้อย่างสมบูรณ์และที่หลงเสวียอีกล่าวไว้ว่าจิตวิญญาณเพลิงของเขาแข็งแกร่งเกินไปก็เป็นเรื่องจริงเพราะจิตวิญญาณเพลิงแข็งแกร่งเกินจนสะกดข่มจิตวิญญาณนักสู้ของเขาเอาไว้เมื่อปราณถูกถึงดูดเข้าสู่ร่างกายปราณส่วนใหญ่จึงตกเป็นของจิตวิญญาณเพลิงแทน มังกรน้อยช่วยส่งปราณจากมุกมังกรให้ข้าทีขอเยอะๆด้วยเพราะข้ารู้สึกว่ามันกำลังหิวหากช้ากว่านี้มันจะยิ่งอ่อนแรงกระทั่งสลายหายไป เฉินเซี่ยงกล่าว ทันทีที่ได้ยินคำกล่าวของเฉินเซี่ยงมืออันขาวนวลของนางก็วางทาบลงบนหน้าท้องของเฉินเซี่ยงก่อนเริ่มถ่ายปราณมังกรจากมุกมังกรเข้าไปภายใน เมื่อสัมผัสได้ถึงปราณมังกรที่ไหลเวียนภายในร่างเฉินเซี่ยงก็เริ่มถ่ายปราณมังกรเข้าสู่จิตวิญญาณนักสู้เพื่อให้มันดูดซับหากเขาถ่ายปราณให้มันมากพอ เมื่อนั้นเขาก็จะสามารถบรรลุขอบเขตขันติได้ พลังงานในมุกมังกรนั้นมีมากมายมหาศาลนั่นเพราะเจ้ามังกือที่เป็นเจ้าของมุกมังกรชิ้นนี้ครอบครองพลังที่น่าเกรงขามไว้ ตอนนี้เฉินเซี่ยงทราบแล้วจิตวิญญาณนักสู้ของเขานั้นบอบบางทำให้เขาไม่สามารถทะลวงขอบเขตได้และด้วยจิตวิญญาณเพลิงที่แข็งแกร่งจนเกินไปทำให้เขาสัมผัสถึงจิตวิญญาณนักสู้ไม่ได้เช่นกันหากยังปล่อยทิ้งไว้แบบนี้กระทั่งจิตวิญญาณนักสู้หายไป เมื่อนั้นคงเป็นปัญหาแน่10 วันผ่านไปตอนนี้เฉินเซี่ยงไม่ต้องอาศัยจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในการสัมผัสจิตวิญญาณนักสู้แล้วเพราะตอนนี้มันเริ่มเปล่งความร้อนให้พอสัมผัสได้ออกมาแล้ว เฉินเซี่ยงลืมตาขึ้นก่อนจะเห็นหลงเสวียอีทำแก้มป่องพลางจับจ้องใบหน้าของเขาอยู่ เจ้ามองอะไร เจ้าไม่เคยเห็นบุรุษผู้หล่อเหลาหรือไง มุมปากเฉินเซี่ยงยิ้มยก ฮึม ข้าเคยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนตัวเจ้าแล้วไม่เห็นจะมีเสน่ห์ตรงไหนเมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้ใบหน้าของนางกลับแดงก่ำทั้งหัวใจเต้นรัว เฉินเซี่ยงมีความสุขเป็นอย่างมากใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาเริ่มแดงเขาจึงแค่นเสียงก่อนกล่าวมังกรน้อยเจ้ามันไม่ยุติธรรมเจ้าเองก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างของข้าไปแล้ว แต่ข้ายังไม่ได้เห็นของเจ้าเลย หลงเสวียอีหัวเราะขบขันแล้วยังไง ถ้าเจ้ามีความสามารถพอเจ้าก็ได้เห็นเองนั่นแหละ แววตาของเฉินเซี่ยงเผยให้เห็นความโกรธเขาอยากจะเผาเสื้อผ้าของนางลงซะเดี๋ยวนี้ข้าไม่อยากลดตัวลงไปเป็นคนแบบเจ้าหรอก เจ้ามันมังกรวายร้ายเจ้าอย่าได้ทำให้นิสัยไม่มีของเจ้าไปติดพี่ยู่ยู่และพี่เหมยเหยาก็แล้วกัน เจ้ายังอยากให้ข้าถ่ายปราณให้หรือเปล่า นางกล่าวพลางหัวเราะเบาๆนางถ่ายปราณมังกรเข้าไปในร่างกายของเฉินเซี่ยงมากขึ้นตั้งใจบ่มเพาะจิตวิญญาณนักสู้ของเจ้าได้แล้วข้าจะถ่ายปราณให้เจ้ามากขึ้นไม่งั้นเจ้าไม่จะสามารถเดินทางไปเขตขั้นที่18ได้ เฉินเซี่ยงรีบหลับตาก่อนโคจรทักษะเทพเพื่อบ่มเพาะจิตวิญญาณนักสู้ของเขายามนี้ทั่วร่างของเฉินเซี่ยงลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงสีแดงฉานชุดที่สวมใส่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแผ่นนอกปรากฏเงาจางๆของสีสมังกรทั่วร่างปรากฏเกล็ดมังกรฉากที่เกิดขึ้นทำให้หลงเสวียอีแอบนับถือ หลงเสวียอีนำพารอยสักมังกรขาวออกจากไหล่ซ้ายของเฉินเซี่ยงนางกลัวว่าเมื่อถึงยามที่จิตวิญญาณนักสู้ของเฉินเซี่ยงขยายตัวจิตวิญญาณมังกรขาวของนางอาจทำให้เฉินเซี่ยงเกิดปัญหาที่ไม่จำเป็น เฉินเซี่ยงเปล่งเสียงคำรามของมังกรยามนี้ที่แผ่นอกของเขาปรากฏรอยสักศีรษะของมังเพลิงสีแดงฉานที่ดูราวกับมีชีวิตตามร่างกายของเฉินเซี่ยงยังหุ้มไปด้วยเกล็ดที่ดูราวกับผลึกสีแดงเพลิงกว่าครึ่งร่าง หลงเสวี่ยอีเร่งถอยห่างนางจ้องไปยังในตาที่เผยถึงความโกรธของเฉินเซี่ยงก่อนกล่าวถามเจ้าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้จิตวิญญาณเทพมังกรเพลิงและจิตวิญญาณเพลิงจักรวาลภายในร่างกายของข้ากำลังขยายตัว ไม่นานแสงสีแดงที่เปล่งออกมาจากร่างของเขาก็หายไปก่อนที่เฉินเซี่ยงจะกลับสู่รูปลักษณ์เดิมข้าแก้ปัญหาจุดตีบตันได้แล้ว ตอนนี้ข้าสมควรบ่มเพาะต่อได้แล้วเช่นกันช่วยถ่ายปราณมังกรให้ข้าด้วย ในมุกมังกรยังมีจิตวิญญาณมังกรอยู่เจ้าควรบ่มเพาะเสินเต้าควบคู่กันไปหลงเสวี่ยอีนำมุกมังกรออกมาแต่ดูเหมือนขนาดของมันจะเล็กลงที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะจิตวิญญาณเทพมังกรเพลิงของเขาดูดซาบไปไม่น้อย นอกจากมุกมังกรจะมีปราณมังกรที่รุนแรงแล้วมันยังมีจิตวิญญาณมังกรอยู่ ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงดูดซาบทั้งสองอย่างพร้อมๆกันเพื่อบ่มเพาะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และปราณของเขา หลงเสวี่ยอีช่วยเฉินเซี่ยงบ่มเพาะ นางถือมุกมังกรเอาไว้ก่อนดูดซับเอาพลังลานในมุกมังกรก่อนแปลงพวกมันให้เป็นปราณมังกรแล้วถ่ายเข้าไปในร่างกายของเฉินเซี่ยง มังกรที่เกิดมาล้วนสามารถใช้ปราณมังกรได้แต่หากมนุษย์ต้องการใช้ปราณมังกรมีเพียงแต่ต้องพึ่งพาทักษะเทพสังหารมังกรเท่านั้นแต่การจะบ่มเพาะทักษะเทพสังหารมังกรนั้นยากเย็นอย่างที่สุดแต่หากบรรลุมันก็ทำมนุษย์สามารถครอบครองปราณมังกรที่น่าสะพรึงกลัว ปราณมังกรที่อยู่ภายในร่างของเฉินเซี่ยงดูราวกับไร้ที่สิ้นสุดเมื่อมันเข้าไปในตันเถียนปราณมังกรเหล่านั้นก็จะถูกแปลงไปเป็นปราณแห่งธาตุทั้งห้าก่อนจะถูกบีบอัดลงไปรูปแบบสัตว์เทพเพื่อจุดเมล็ดธาตุให้สว่าง หลงเสวี่ยอีในยามนี้เองก็แอบบ่มเพาะไปด้วยเพราะพลังงานที่อัดแน่นอยู่ภายในมุกมังกรนั้นมีมากมายมหาศาลหลังจากที่นางดูดซาบเข้ามาในร่าง นางก็แบ่งบางส่วนเพื่อดูดซาบด้วย ความเร็วในการดูดซาบของเฉินเซี่ยงน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากเพราะตัวเขารู้ดีว่าไม่อาจใช้วิธีการทั่วๆไปได้อีกอย่างเขายังต้องทำเวลาด้วย เฉินเซี่ยงจับมือเล็กๆอันขาวนวลราวกับหยกข้างที่ถือมุกมังกรของหลงเสวี่ยอีเอาไว้ตอนนี้ตัวเขาสามารถสัมผัสได้ว่ามุกมังกรกำลังลดขนาดลงอย่างช้าๆนั่นทำให้เฉินเซี่ยงตกใจเพราะเขาจำได้ว่าพลังงานที่อัดแน่นอยู่ภายในมุกมังกรมีมากมายมหาศาลดังนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ที่มันจะลดลงเร็วขนาดนี้ แต่ไม่นานเฉินเซี่ยงก็พบสาเหตุนั่นเพราะคฤหาสน์อยู่ไหภายร่างกายของเขากำลังดูดซาบพลังงานจากมุกมังกรอย่างบ้าคลั่งโดยที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงค่อนข้างกังวลนั่นเพราะแหวนของเขาดูดซาบพลังงานรวดเร็วมากและที่สำคัญตอนนี้เขากำลังใช้มุกมังกรบ่มเพาะอยู่ หลงเสวี่ยอีที่กำลังบ่มเพาะอยู่ก็ลืมตาขึ้นนั่นเพราะนางสัมผัสได้ว่ามุกมังกรกำลังลดขนาดลงอย่างช้าๆนางยังสัมผัสได้อีกว่ามือข้างที่เฉินเซี่ยงจับนางอยู่นั้นมีแรงดึงดูดแปลกๆบางอย่าง ปัญหาเกิดจากแหวนของเจ้าข้าว่าเจ้ารีบบ่มเพาะเถอะไม่งั้นแหวนของเจ้าคงได้ดูดซับมุกมังกรไปจนหมดก่อนแน่แต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นเจ้าวางใจได้ดวงตาของหลงเสวี่ยอีเปล่งประกายสีขาวระยิบระยับนางเร่งถ่ายปราณมังกรให้เฉินเซี่ยงมากขึ้น ตอนนี้เฉินเซี่ยงไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเขารู้ว่าหากไม่เร่งมือมุกมังกรได้ถูกใช้จนหมดไปก่อนแน่แต่นั่นก็ทำให้เขาทุกข์ใจไม่น้อยเพราะแหวนของเขาก็ดูดซับเอาปราณมังกรไปด้วย ไม่นานนักเฉินเซี่ยงก็สงบจิตใจได้เขาเข้าสู่สภาวะการบ่มเพาะที่สมบูรณ์แบบเพื่อเร่งหลอมปราณมังกรภายในร่างอย่างบ้าคลั่งแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจเล็กน้อยคือความเร็วในการหลอมปราณมังกรของเขากำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกอย่างร่างกายของเขาก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เขาสัมผัสได้ว่าเพลิงของเขาทรงพลังยิ่งขึ้น ร่างของเฉินเซี่ยงลุกโชนด้วยเพลิงอย่างไม่รู้ตัวและไม่นานเขาก็รู้สาเหตุนั่นเพราะจิตวิญญาณเทพมังกรเพลิงของเขาพัฒนาอย่างรวดเร็วจนทำให้เขาตกใจในความเร็วของมัน ตอนนี้ทั้งปราณและจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องร่างกายเองก็พัฒนาขึ้นเช่นกันทำให้เขาสัมผัสได้ว่าอีกไม่นานเขาก็จะบรรลุขอบเขตขันติ นั่นมันอะไร เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเขาสัมผัสได้ว่าร่างกายของเขามีของเหลวสีขาวเขารู้ว่ามันไม่ใช่พลังงานแต่มันเป็นของเหลวที่เหมือนกับโลหิตมันปรากฏขึ้นในอวัยวะทุกส่วนของร่างกายซึมเข้าไปในโลหิตกระดูกและกล้ามเนื้อของเขาด้วย ยามนี้เขารู้สึกราวกับว่าตัวร่างกายของเขาเหมือนเป็นดินแดนรกร้างที่จู่ๆก็ปรากฏของเหลวสีขาวขึ้นไปทั่วแต่มันก็ทำให้ร่างกายของเขารู้สึกสบายอย่างบอกไม่ถูก เป็นเพราะแหวนงั้นเหรอ เฉินเซี่ยงรู้สึกได้ว่าแหวนของเขากำลังปลดปล่อยของเหลวสีขาวออกมาอย่างบ้าคลั่งทำให้ของเหลวเหล่านั้นไหลเวียนไปทั่วร่างแม้เขาจะรู้ว่ามันไม่ได้ทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นแต่มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์ มันคือโลหิตมังกรหยกตอนนี้จิตวิญญาณเทพมังกรเพลิงของเจ้ากำลังตื่นเต้นในตระกูลมังกรของเรามีชื่อเรียกขานมังกรหยกว่าเป็นเทพมังกรผู้เป็นอมตะแต่ด้วยเพราะมีสิ่งที่ท้าทายสวรรค์แบบนี้จำนวนของมังกรหยกจึงมีอยู่น้อยมาก เพราะหากพบเจอพวกเขาจะถูกผนึกไม่ก็ถูกรีดเค้นโลหิตและจิตวิญญาณออกมาหลงเสวี่ยกล่าว เรื่องนี้ทำให้เฉินเซี่ยงและเป่ยยู่ยู่ตกตะลึงมังกรหยกนั้นลึกลับเป็นอย่างมากและที่สำคัญทั้งสองยังไม่เคยทราบความลับที่น่าสะเทือนสวรรค์แบบนี้มาก่อน โลหิตมังกรหยกที่เจ้าได้รับอาจเป็นฝีมือของใครบางคนที่นำมาใส่ไว้ในแหวนตราบใดที่แหวนของเจ้าได้ดูดซับปราณังกรามกรังและจิตวิญญาณมังกรโลหิตเหล่านั้นก็จะถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง หลงเสวี่ยอีกล่าวต่อสาเหตุที่มังกรจักรพรรดิหรือมนุษย์ที่ทรงพลังต้องการโลหิตมังกรหยกก็เพราะความสามารถในการฟื้นฟูที่สืบทอดมาทางสายเลือด ซูเหมยเหยาตกตะลึงนางกล่าวถามงั้น เหตุผลพวกนั้นก็เลยทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณของมังกรหยกไม่มีวันดับสลายใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอันธพาลน้อยที่ผสานกับโลหิตมังกรขาวน่าจะก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้อย่างง่ายดาย กล่าวแบบนั้นก็ไม่ผิดแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาผสานกับโลหิตมังกรหยกมากขนาดไหนโลหิตมังกรหยกที่เขาเพิ่งผสานไปทั้งหมดเป็นแก่นโลหิตของมังกรหยกหากมังกรหยกบาดเจ็บแม้ไม่ได้ดูดซับปราณก็สามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นหากผู้ใดที่สามารถจับมังกรหยกได้คนผู้นั้นก็จะสามารถสกัดเอาแก่นโลหิตของมังกรหยกจำนวนมหาศาลมาใช้บ่มเพาะหลงเสวียอีกล่าว แม้มังกรหยกไม่มีวันตายแต่หากเมื่อใดที่พวกมันถูกไล่ล่าหรือตามจับพวกมันจะทำลายตนเองด้วยเพลิงที่แม้แต่พระเจ้ายังต้องหวาดกลัว เฉินเซี่ยงแอบตื่นเต้นเพราะยามนี้โลหิตมังกรหยกจำนวนมากกำลังไหลเข้ามาในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องโดยไม่หลุดรอดไปแม้แต่น้อยและสิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงมีความสุขคือทะเลแห่งสติของเขาในตอนนี้ก็ปรากฏของเหลวสีขาวดูเหมือนโลหิตมังกรขาวจะผสานกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาด้วย ผ่านไป3 วัน 3 คืนยามนี้มุกมังกรมีขนาดเท่าเมล็ดข้าวโลหิตมังกรหยกไม่ได้ไหลเข้าสู่ร่างกายของเฉินเซี่ยงอีกแล้ว น่าจะผสานกับร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้าหมดแล้วแต่ดูจากที่เจ้าผสานทั้งโลหิตสยบปีศาจจิตวิญญาณกระดูกที่ทำให้ได้ครอบครองกายเทพแล้วยังมีโลหิตมังกรหยกอีกข้าว่าตอนนี้เจ้าคงไม่มีวันตายจริงๆแล้วล่ะหลงเสวียอีกล่าว เมื่อยามที่เฉินเซี่ยงครอบครองโลหิตสยบปีศาจร่างกายของเขาก็พัฒนาจนน่าเกรงขามกระทั่งบรรลุกายปีศาจอมตะที่ 45 ซึ่งในโลกมนุษย์มีระดับของกายปีศาจอมตะสูงสุดอยู่เพียงระดับที่ 25 เท่านั้น แม้ว่าร่างกายของเฉินเซี่ยงจะแข็งแกร่งกว่านักสู้ในขอบเขตนิพพานแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะรับมือกับคนเหล่านั้นได้เพราะปราณของเฉินเซี่ยงยังห่างชั้นหากฝืนสู้ก็มีแต่จะพ่ายแพ้แต่หากประลองกันด้วยร่างกายเพียงอย่างเดียวเฉินเซี่ยงนับเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์ ดูเหมือนเจ้าต้องบ่มเพาะกายเทพควบคู่ไปด้วยแล้วล่ะ น้ำเสียงของเป่ยยู่ยู่แฝงด้วยความตื่นเต้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ